ครับไอ้มันนี้ก็สิมา อ่า เว้าสู่ฟังเรื่องนะครับ ยอดผักหวานเป็นหยังคือตายนะครับ นี่นะครับยอดผักหวานยอดผักหวานต้นนี้นะครับเดี๋ยวยับของเราเบิ่ง นะครับ นี่นะครับ เพิ่นอยู่ตรงสี่นะครับ เห็นเนาะเพราะว่าสียอดมันจังมันต้องงามตรงสีนะครับ เนี่ย ยอดต้องงามนะครับแต่ว่าต้นนี้นะครับโดนทำลายไป เห็นปะ นี่นะครับโดนทำลายไป ทำลายปุ๊บบาดนี้ใบตัวนี้ก็ร่วงบาดนี้ เหี่ยวตายนะครับตาย เอ่อผมก็เลยตัดเบิ่งว่า มันเป็นอย่างมันคือตายนะครับ เขาจับหักเบิ่งมันสิงอวับหลวดนะครับ ก็คือสารอาหารมันมันเขาไปเลี้ยงไม่ได้นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นหนอนนะครับหนอนจอสิเป็นหูสินะครับ เป็นหูสิขึ้นมาหอนยอด จะตายนะครับเดี๋ยวเสียเอาให้เบิ่งว่า แม่งอหย่างนะครับซึ่งจับได้แล้วมันอยู่ในนี่นะครับ นี่เนาะ เออเอาทางไหนเนี่ยสิบ่ตายวะ โอเค โอ้ยตายซ้ำ นะครับ นี่ครับนอนตรงสิ นอนตรงแดงนี่ครับ นี่สิ เลยครับปากคนนี้โอ้ยสุดยอดครับนี่ นี่ครับ เจาะเป็นเจาะนะครับชัดบ่ โฟกัสได้อยู่บ่ โอเคนะครับ นี่แหละนอนตัวนี้แหละนะครับ เขาไปเจาะนะครับ ซึ่งก็ยังไม่ทันได้ทดลองว่า เพราะว่าการที่มันเจาะเนี่ย เขาจะเห็นจะเห็นตอนต้นผักหวานที่ตายแล้ว นะครับ ซึ่งผักหวานเนี่ยเขาก็บ่ฮู้ว่า นอนพวกเนี่ยมันจะเข้าช่วงใดนะครับ อ่าก็ยังบ่ทันได้ฮู้วิธีการจัดการนะครับแต่ว่า ก็ต่อไปก็น่าจะ ฉีดไอเชื้อราบิเวอเรียนะครับ น่าจะฉีดป้องกันไว้นะครับ ฉีดป้องกันสักสิบห้ามื้อฉีดฉีดเท่านึงก็ได้ นะครับเพื่อจะป้องกันนะครับเนาะอันนี้เขาไม่ได้ป้องกัน เขามาเจอแล้วมัน มันเป็นสีเหลี่ยว มันตายแล้วจริงๆนะครับ นี่คือกัน นะครับ นะครับต้นนี้ นะครับ ผมไปข้างล่างเนี่ยเห็นบ่มันจะมีหู มันจะมีหูถือเจาะ นี่นี่นี่เอาผมมาเบิ้ง มาเบิ้งตัวนี้ชัดเจน อ่ะตัวนี้คือ เพิ่นหลอกคาบครับ เนี่ย คือ นอนตัวนั้นแหละลอกคาบกลายเป็นแมลงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะมาพอนะครับ นี่นะครับ ก็คือ กลายเป็นดักแด้ไปแล้วนะครับ เพิ่นซึ่งเพิ่นสิกลายเป็นโตแมลงเนาะโตแมลงก็อาจจะเป็นแมลงปีกแข็งนะครับ อาจจะเป็นแมลงปีกแข็ง จากการสันนิษฐานเนาะ ก็ประมาณนี้ครับก็ฉีดบิวเรียไว้เนาะ บิวเรียป้องกันแมลงไว้กับว่าสังกัดฉีดพวกน้ำมันสะเดาไว้ นะครับสำหรับสายอินทรีย์เฮาเนาะครับเนาะประมาณนั้น โอเคก็ฝากส่ำนี้ครับคลิปนี้สวัสดีครับ